ต้นกำยาน หรือต้นมดยอบนะครับ บางชนิดเนี่ยถ้าเขานอนน่ะ เขาก็จะหลับยาวแบบเนี้ยนะ แบบว่า ไม่ทำอะไรเลยก็คืออยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆอยู่สบายๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าเข้าหน้าหนาว ลมหนาวพัดเย็นมาแล้วก็มีความหนาวแล้วก็เย็น ประปรายหรือบางทีก็เย็นบ้างร้อนบ้างอะไรเงี้ย นี่แหละคือสาเหตุของเขาเลยแหละที่เขาจะต้องหาเหตุ เพื่อที่จะ นอนหลับ นะครับหลับให้สบาย แล้วก็ทิ้งใบให้หมดนะไม่มีใบเลยทิ้งใบแล้วก็หลับให้สบาย อยู่แบบนี้สักประมาณ สองสาม เดือนนะครับนี่คือธรรมชาติของ ของต้นมดยอบและต้นกำยานนะครับ บางครั้งเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละก็จะนอนอาการนี้เขาเรียกว่าผลัดใบแล้วก็นอนซะเลย นะฮะเหนื่อยเลย นะก็คือ